แม่ อย่าเพิ่งมานะคะ สวัสดีค่ะ พบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะ เพราะว่าไทยรัฐไม่ได้บอกใครว่าไทยรัฐกำลังทำอาหารค่ำอยู่ค่ะ เพราะว่าเขาไม่อยากเข้ากล้อง เพราะว่าเดี๋ยวให้ไทยรัฐเข้าคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ โอเคถ้าจะมาโชว์อาหารค่ำนะคะ คือมันก็คือติ๋มซำนี่แหละค่ะไทยรัฐคิดว่ามันมีอาหารหลากหลายเนาะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ต้มอะไรคือ อันนี้ค่ะ จำไม่ได้ว่ามันเรียกอะไรนะคะ โชว์อาหารค่ำค่ะ ติ๋มซำค่ะ ก็มีหลากหลายนะมี อันนี้ของแฟนไทยรัฐ โชว์นี่ก่อน แต่ที่สำคัญไทยรัฐจะมาโชว์ข้าวต้มกล้วยค่ะข้าวต้มกล้วยที่ซื้อมาจาก ที่ส่งมาจากบ้านเราอะค่ะไทยรัฐไปซื้อแบบที่สำเร็จมานะแล้วก็จะมาโชว์เค้กโชว์ไปเรื่อง อันนี้ก็เดี๋ยวโชว์ข้าวต้มกล้วยก่อน นะคะเฮ้ยเดี๋ยวตัดนี่โชว์ก่อนดีกว่า นะคะ เอาอย่างนี้เลยนะคะ จะได้กินเร็วๆ ตัดอันเขาเรียกอะไร อันนี้กี่วิ เขาก็ช้อนใช้ช้อนตักเลยอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม ก็จะเป็นติ๋มซำนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีหนึ่งคนนะคะ โอเคไทยรัฐมาโชว์มา เขาเรียกรีวิวข้าวต้มมัดบ้านเราค่ะ ส่งมาจากบ้านเรานะคะ ซึ่งไทยรัฐก็จะมาเปิดให้ดูแล้วก็ให้ดูติ๋มซำไปด้วย อันนี้ไทยรัฐก็ เหมือนกับติ๋มซำเรามีหลายอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อยเหมือนเราไปกินอยู่ภัตตาคารนะคะแต่ว่าเรากินอยู่บ้านในคืนวันเสาร์นะคะ ซึ่งเป็น เขาเรียกอะไรรอบค่ำหรือรอบ หลายทุ่มแล้วล่ะค่ะ นี่ข้าวต้มมัดมันก็จะเป็นมัดใช่ไหมแล้วเขาก็ จะให้รีวิวให้ดูว่า ส่งมาไทยรัฐซื้อมา2ห่อนะคะ เหมือนกับเล่นของกันน้อยอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่ามีใครมาดูแล้วก็มีหนึ่งคนนะคะ ก็มาดู ก็โอเค ก็เหมือนไทยรัฐถ่ายวิดีโอไว้ให้ดูค่ะ ในช่องไทยรัฐนะคะ ก็ตอนนี้เป็นรีวิวข้าวต้มมัด เดี๋ยวค่ะ เราจะมา รีวิวให้ดู แต่ไม่อาจจะไม่ชิมนะ ดูก่อนว่ามันจะยังไงนะคะ ก็เปิด <laughs> ป้านเล่นของกันหน่อย โอเค เขาก็เปิดข้าวต้มมัดค่ะ เพราะมันสุกแล้วนะคะ มาแค่อุ่น เอาไปทำความร้อนเราก็กินได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าใช้ชอบ นี่ค่ะ ข้าวต้มมัด ทีนี้วางลง แล้วก็จะใช้แบบ ตัดให้ดูด้วย โอ้ยเนาะน่ายเดี๋ยวมาดูใกล้ๆค่ะ เป็น ใช้ตัดแบบนี้ให้ดูนะคะเห็นไหม เขาตัดแบบนี้ป่ะคะ ถ้าเราเคยเห็นต้นเดียวน้อยนะ คนตัดแบบนี้เด้อ เขาจะตัดแบบนี้นี่ค่ะ มาไม่กี่นาทีค่ะ มาย้อนดูนะคะไทยรัฐไลฟ์สดใครมาทันก็ได้ดูตอนที่ไทยรัฐไลฟ์สดนี่แหละค่ะ ไทยรัฐตัดให้ดู3ชิ้นเนาะ โอเค มันไม่ค่อยมีสาระอะไรหรอกค่ะ <laughs> มันเป็นชีวิตไทยรัฐทำอะไรก็เข้าครัวทำอะไรไทยก็โชว์อย่างนี้ค่ะหรือว่าเล่าเรื่องบ้างเป็นบางครั้งนะคะ โอเคนะคะเห็นไหม มันก็จะเป็นประมาณนี้เป็นข้าวต้มกล้วยไหมเนี่ย น่าจะกล้วยถ้าซื้อไม่ผิด นะกล้วยค่ะกล้วย เดี๋ยวดูก่อน ว่าเป็นกล้วยไหมไม่ใช่กล้วยจริงๆน่ากินไหมคะ เดี๋ยวทำห่อที่สองให้ดูเลยนะ ห่อที่สองเนี่ยก็ จะทำ ห่อที่สองจะเปิดเท่านั้นนะคะ จะไม่ แล้วก็จะวางเป็น ติ๋มซำ แล้วลูกแกะเองอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่ก็วางเป็นติ๋มซำระวังอย่างนี้ หรือว่า เห็นไหมคะเหมือนภัตตาคารเวลาเราไปกินเขาก็จะประมาณนี้แหละค่ะวางเรียงๆกัน ในโต๊ะกลมๆหรือว่าดื่มน้ำชานะคะ โอเคนะอันนี้ก็จะเปิดให้ดูเฉยๆค่ะ มาโชว์อาหารค่ำค่ะว่ากินอะไรเนาะ ก็โชว์แล้วก็จะไปละ โอเค เปิดให้ดูจัดๆโอ้ยเข่างามๆค่ะเบิ่ง เห็นไหม มันบ่ฮ้อนนะคะเพราะว่าไทยรัฐอุ่นแล้วเย็นแล้วนะ นี่เป็นเวลากี่ทุ่มแล้วเนี่ย โอ้ จะ4 ทุ่มแล้วนะคะ โอเคไม่เป็นไรเนี่ยค่ะโชว์แค่นี้แหละ ก็จะไปแล้ว ก็จะไม่ชิมนะคะเดี๋ยว เวลาเขากินสมมติเรากินเราก็จะประมาณนี้ สาธิตให้เบิ่ง แล้วการรีวิวข้าวต้ม กล้วยที่ซื้อทำจากบ้านเราแต่ล่าส่งมาขายที่นอร์เวย์นะ แต่คิดว่าน่าจะทำจากบ้านเราแต่ไม่ได้ถามว่ามาจากไหนไม่ได้อ่านเลยแต่คิดว่าน่าจะมาจากบ้านเราค่ะ นี่เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ โอเค ไม่ยาวแล้วค่ะไม่ยาวแล้ว ก็จะให้มาดูใกล้ๆโอ๊ยปอกส้มก่อน จะปอกส้มก่อน ปอกส้มเห็นไหมว่าติ๋มซำให้แล้วน่ากินมากเลยนะ ทำเองสมัยเดี๋ยวเอานี่ใส่นี่ก่อน ไหนโชว์แล้วก็โชว์ให้หมดนะ เฮ้ เดี๋ยวเราโชว์ให้หมดเลยค่ะนี่ของแฟนไทยรัฐด้วย แล้วจะเติมอะไรลงไปคะ อันนี้เติม แฟนไทยรัฐกินนะเนี่ยค่ะกินขนมปังแบบนี้ เอาเม็ดให้ออกให้แกหน่อย ก็ปิดตรงนี้ กินตอนนี้แหละค่ะวันเสาร์กินได้สวัสดีค่ะสวัสดีหนึ่งคนนะคะ แล้วกำลังทำติ๋มซำอยู่ค่ะอาหารค่ำมันก็ค่ำจริงแต่มันคืนวันเสาร์กินได้นะคะแล้วก็จะปอกเนี่ยปิดท้ายแล้วก็จะไปแล้วค่ะ ถ้าใครมาไม่ทัน <laughs> ถ้าใครมาไม่ทันมาดู ย้อนนะคะ อ่ะก็มาปอกในโชว์อีกด้วย เห็นไหมคะ ส้มสวยอยู่ค่ะไทยเราซื้อมาจาก ซุปเปอร์มาร์เก็ต โลละ30กว่านะ โลละ30กว่าก็ได้นะแต่มันแซ่บอยู่ค่ะ เพราะว่าซื้อมา2ลูกก่อนตอนแรกนะคะซื้อมาแค่2ลูกไปกินที่ทำงานแล้วก็วันศุกร์ไทยรัฐกลับมาซื้ออีกเพราะว่ารู้ว่ามันอร่อยนะคะบางทีซื้อมาซื้อผลไม้ก็ไม่ได้ซื้อเยอะนะบางทีซื้อกล้วย2ลูก กล้วยเขาเอิ้นเป็นลูกบ่ ซื้อกล้วยเนี่ยบางทีก็สอกไม่เคยซื้อเป็นหวีเพราะมันสุกเร็วมันก็จะทำให้เราได้ทิ้ง อย่างนี้ค่ะจะซื้อทีละ2ลูกลูกดิบดิบหน่อยแล้วก็สุกหน่อยอย่างเงี้ยค่ะถ้าลูกไม่อยู่ก็ไม่ซื้อเยอะเกินไปละ โอเค เราไม่พูดมากแล้วเราจะมาโชว์แล้ว <laughs> ว่าจะมาไม่กี่นาที ยืนทำนี่ก็หลายนาทีค่ะ ป้าเล่นของกันน้อยให้เราก็ได้ ให้เราชอบไง ชอบก็ทำได้ จะเวลาไหนก็ทำได้ แต่ก็มีคนมาดูบ้างมีคนไม่มาดูบ้างแต่ก็ทำเหมือนเดิมอะไรประมาณนั้นค่ะโอเคนะคะมาดูใกล้ๆเลยค่ะทีนี้ เพราะว่าเมื่อกี้นี้สวัสดีสวยๆก่อนสวัสดีค่ะแล้วพบกับไทยรัฐใหม่นะคะช่วยกดติดตามไทยรัฐด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ มาดูใกล้ๆค่ะมาดูอาหารไทยรัฐใกล้ๆเลยนะคะขอบคุณหนึ่งคนนะคะที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณค่ะ นี่คือข้าวต้มกล้วยนะคะ ทำจากบ้านเราเลยนะแล้วก็ไทยรัฐซื้อสำเร็จรูปแล้วก็ ไทยรัฐชอบ ดื่มน้ำชาแบบเราไปดื่มน้ำชาค่ะแล้วก็ชอบ อยากจะให้ได้บรรยากาศเวลาที่เราไปดื่มน้ำชาหรือภัตตาคารเลยประมาณนั้นนะคะ ก็อันนี้ของแฟน อันนี้ก็ เป็นเค้กเอามาทำเป็นถ้วยเล็กๆนิดๆหน่อยๆมันก็จะเป็นอันนี้ขนมต้มจำได้ละอันนี้คือขนมต้มนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะมาโชว์มารีวิว ติ๋มซำแล้วก็โชว์ ข้าวต้มมัดค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูไทยรัฐนะคะ ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ